ใครทำอะไรไว้ผิดใครทำอะไรไว้ เราก็มันก็รู้แก่ตัวเขาเองดีอยู่แล้ว ถูกไหม รู้แก่ตัวเขาเองดีอยู่แล้วเราไม่ต้องไปสาธยายนะครับไม่ต้องไปชี้แจงรายละเอียดอะไรมากมายหรอก เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะครับ สบายใจได้ แอดว่าสบายใจได้นะครับ คุณเอ็มโมบายนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีหลายๆท่านนะครับ เมื่อก่อนพวกเราก็นั่ง มองตากันใช่ไหมมองกันตาปิบๆตอนนี้ก็นั่งแบบเงียบๆ <laughs> ก็ดูเข้าไปนะครับว่ามันจะเป็นไปในลักษณะไหนถูกไหมนะแล้วก็มีความผิดมากน้อย ถ้าคนเรานะ FC นะแอดบอกเลยว่า ถ้าเขาจะฟ้องหรือเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาต้องมีหลักฐาน FC แอดพูดได้เลยมันต้องมีหลักฐานไม่ใช่คุณจะฟ้องดุ่มๆลอยๆไปเพราะอย่าลืมว่าพวกนั้นเขาไม่ธรรมดา ถูกไหมเขาไม่ธรรมดา เพราะว่าถ้าฟ้องแล้วเนี่ยถ้าไม่ผิดถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยเราไปฟ้องมั่วซั่วนี่โดนครับโดนย้อนกลับเลยครับโดนคือพูดง่ายๆว่า ย้อนกลับเลยดูไม่จืดเลยเพราะฉะนั้นเขาต้องมั่นใจแล้วก็ต้องมีหลักฐานที่แน่ใจแล้วว่ามัดได้แน่นอนเขาถึงจะร้อง ถ้าไม่งั้นเขาไม่ร้องหรอกเอาจริง จะร้องทำไมมันเสียเวลาเสียทุกอย่าง ถูกไหมเสียทุกอย่างเสียเวลาเสียเงินเสียทองด้วยไม่ใช่ธรรมดา ร้องสมมุติว่าร้องแนวทางเนี้ยนะ ไม่ได้อะไรนะเราเสียตังค์ไปเฉยๆนี่แหละแต่ถ้าทำเพื่อผลประโยชน์ทำเพื่อประโยชน์สังคมเนี่ย มันก็ได้บุญได้กุศลแค่นั้นแหละ มันไม่ใช่ร้องหมิ่นประมาทกันนี่ ถูกไหมล่ะถ้าร้องภาพรวมกลางๆเนี่ย มันก็ไม่ได้อะไรแต่ว่ามันได้ถึงความยุติธรรม ก็ได้มาแบบนั้น ก็จะทำให้สังคมเขาเห็นว่า ถ้าคนผิดก็ต้องว่ากันไปตามนั้น FC นี่แหละนะครับ ทานข้าวหรือยังเลยเดี๋ยวลงไลฟ์ก็คงทานข้าวนะครับ FC สวัสดีป้าจิ๊บด้วยนะครับ เห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะครับ FC ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับยังไงก็ ถ้ามันผิดก็คือผิดนั่นแหละ ถูกไหม คุณจะไปบอกว่าไม่ผิดหรือยังไงก็รอดูกันต่อไปนะครับแอดว่างานนี้นะบันเทิง แล้วบางคนที่อยู่ฝั่งเดียวกันมาสมัยก่อนใช่ไหมอยู่ฝั่งเดียวก็ปวดหัว <laughs> เครียดว่าไม่มีชิ้นดีเขาเรียกว่าแตกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ร้าวนะ FC นะมันแตกละเอียด เขาเรียกว่าแตกโดยประติดประต่อกันไม่ได้เลยนะแตกต่อกันไม่ติดเลยละเอียดต่างคนต่างละเอียดเลยคือว่าแตกกระสันสั้นเป็นชิ้นส่วนเลยนะ อย่างของเรายังเกาะกลุ่มไปแนวทางของเราอยู่แล้วเกาะกลุ่มไปอยู่แล้วก็คือ เราไม่ได้มีอะไร นะเราไม่ได้ไปหา ผลประโยชน์หรือไม่ได้ไปหานู่นหานี่กับใครไม่มีนะ หลังบ้านนี่หลังว่างนะ เราไม่มีอยู่แล้ว ถูกไหมแผลเราไม่มีไอ้พวกนี้มันจ้องกันอยู่แล้วว่า ถ้าคุณมีแผล ก็ระวังแค่นั้นเอง นะเผลอไม่ได้ด้วยนะครับบอกตรงถ้าใครมีแผลเนี่ยมันจะระแวง FC สังเกตดูมันจะระแวง แล้วถ้าเผลอไม่ได้เผลอปล่อยนอนครับ นะ <laughs> ใครมีแผลเยอะนี่เผลอไม่ได้นะนอนหลับหรือเผลอนั่งหลับไปเนี่ยโดนปล่อยหนอนใส่แน่นอน ปล่อยหนอนเน่าเลยแผลนะหนอนกินเน่าเลย เพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับถ้าใครมีแผลนะถ้าไม่มีแผลสบายใจได้นะ ไม่มีทางนะ คุณมนตรีสวัสดีครับผม เหรอละลิกละลีเหรอ เขาก็ให้ความหวังแก่ตัวเองไปนั่นแหละ FC นะ ให้ความหวังไปกับตัวเองนั่นแหละเพราะว่ายังไง มันยังไงก็ผิดอยู่แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของเขานะ แต่ว่าเขาดีตรงที่ว่าเขามีคนช่วยถามว่าตัวเองผิดไหมผิด แต่ว่าเขามีคนช่วยแค่นั้นเองนะมี FC คนเราถ้ามี FC คอยสนับสนุนเนี่ยเขาก็หลังสบายๆ สบายๆว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเดี๋ยวก็สบายแล้วเห็นไหม มันเป็นอย่างนั้น FC เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาหรอก FC นะ สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเห็นแต่ว่า FC ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะว่า คนที่เขาติดตามคนที่เขาสรรเสริญเยินยออยู่นะ เขาไม่สนใจแล้วว่ามันจะผิดหรือถูก เขาสนใจว่าต้องสะใจ <laughs> ต้องทำให้สะใจไม่สนใจว่าไอคนที่เขาคบหรือคนที่เขาช่วยเหลือเนี่ย คุณจะเป็นคนผิดหรือคนถูก ไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้ว ถึงจะทำผิดเขา ก็ช่วยเหลืออยู่ดี ทำผิดเขาก็ช่วยเขาไม่ได้ซีเรียสหรอก ทำถูกเขาก็ดีด้วย นะ ใช่ครับผม ก็คน พูดง่ายๆนะ เอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็นเงินของตัวเองเนี่ยนะครับเงินของตัวเองเนี่ยถ้าเอาเงินตัวเองเนี่ยไปสู้คดีนะครับ นะไปสู้คดีนู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่สมเหตุสมผลมันไม่สมควรอยู่แล้วเพราะอะไร มันจะไป work ที่ไหนล่ะถูกไหมมันมีแต่เสีย เสียมากเสียน้อยนะครับมันเสียอยู่แล้วหรือเสมอตัวถ้าชนะก็ประมาณเสมอตัวได้ก็ไม่คุ้มได้หรอกนะครับมันก็เสมอตัวแต่ถ้าแพ้ เสียเยอะเลย มันดีตรงไหนอะถามหน่อยมีประวัติอีกต่างหาก มันไม่ดีเลย แอดก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมทั้งชอบกันชอบทำแอดก็ไม่เข้าใจหรอก แต่ว่ามันมีเสียเยอะ มันถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเอาเงินเราไปสู้เนี่ยนะครับหรือถ้ามี แม่แม่ FC คอยสนับสนุนอันนี้มันก็โอเคนะ บอกตรงว่าถ้ามีแม่แม่คอยสนับสนุนอยู่เนี่ย หรือเราจะออกเงินไปก่อนเนี่ยแล้วแม่แม่คอยโปรให้ทีหลังเนี่ยมันก็โอเค ถ้าคอยสนับสนุนอย่างนั้นมันก็สู้ได้เต็มตัวถูกไหม ถ้าแม่แม่ต้องการนะครับต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เขาก็จะทำ ถูกไหมแต่ถ้าว่าสู้ด้วยตัวตามลำพังเนี่ย ไม่ได้ไปสนใจเอาเงินใครมาสู้เนี่ยอย่างเงี้ย ไปไม่ไกลหรอก FC นะ929ก็ล้มแล้ว เอาจริง เพราะว่า คนเราถ้าคนเราทำงานน่ะ FC นะถ้าคนเราทำงานมีหน้าที่การงานเนี่ยเขาไม่มาทำเรื่องพวกนี้หรอก คนที่เขาทำแบบนี้แสดงว่างานเขาเป็นงานอดิเรก เป็นงานอดิเรกงาน พูดง่ายๆนะครับ เป็นงานส่วนตัว นะ เขาถึงทำได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเวลาเรื่องเวลา เขาจะทำไม่ทำก็ได้เป็นฟรีแลนซ์ ทำแบบฟรีแลนซ์ทำแบบงานตัวเอง มีแต่ความชั่วทั้งนั้น นั่นน่ะสินะครับมันก็ต้องอย่างนั้นไง เราพูดง่ายๆเราดูที่ประวัติ ดูที่ประวัติเราจะไปดูอย่างอื่นดูอนาคตหรือดูปัจจุบันอะไรก็ว่าไปแต่เราย้อนดูที่ประวัติดีกว่าถ้าคนดีๆเขาคงไม่ทำถ้าประวัติเขาดีๆเนี่ยเขาไม่ได้มาทำพวกนี้หรอก เขาดูว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย แต่นี่เขาทำกันแสดงก็หมายความว่าอ้าว เขาทำอย่างนี้แสดงว่าเขาก็ไม่สนใจอะไรแล้ว เขาต้องการเดินบนถนนสายนี้นะครับไม่สนใจว่ามันจะดีหรือจะไม่ดียังไง เอาความสะใจเป็นว่าเป็นที่ตั้งนะครับประมาณนั้นนะครับ FC ประมาณนั้น นี่แหละ FC นะเราก็ดูกันต่อไปแหละว่าแอดว่า ยังไงนะผิดนะถ้าทำผิดมันไม่รอดหรอก FC ยังไงก็โดน ผิดก็ว่ากันไปตามนั้นแหละ จะเสียเงินหรือว่า ติดคุกอะไรก็ว่ากันไป ถ้าคนเรามันมีประวัติอยู่แล้วนี่โอ้โห FC เอ้ยไม่ต้องถามนะครับ ประวัติมันคาอยู่ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับกดเข้าไปแล้วเนี่ยปึ้งเข้าไปแล้วเนี่ย FC นะ เราก็จะได้เห็นไง จะได้เห็น ว่าเป็นยังไง ถ้ากดเข้าไปดูในประวัติเนี่ยเขาจะรู้ว่าอ๋อคนนี้มีประวัติไม่ธรรมดานี่หว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะชัดเจน จะเด่นชัด นี่แหละ FC ก็ดูเอานะครับ เพราะถ้าคนธรรมดาคนที่ประวัติขาวสะอาด เขาไม่มาทำพวกนี้หรอก มาไม่อยากจะไปยุ่งไม่อยากจะให้ประวัติด่างพร้อย ใช่ครับผมเช็คในประวัติมันขึ้นอยู่แล้วพี่นะประวัติมันบ่งบอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วเป็นไงใครเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงใช่ไหมมีคดีหรือไม่แบบไหนเนี่ยโอ้โหมันเด้งขึ้นดึงดึงดังๆเลยนะครับเด้งนะครับ ดึงดังขึ้นมาเลยเนี่ย เอาดูกันชัดๆเจนนะ เอาง่ายๆคนที่เขาไม่ได้ทำอะไรไม่มีอะไรเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้หรอก ไม่อยากยุ่งเกี่ยว เพราะว่ามันไม่คุ้ม เสียชื่อเสียงนะเสียประวัติด้วย แต่พวกนี้เขาไม่กลัวเรื่องประวัติเสียนะ <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วไง เขาเลยไม่สนใจเขาอยากจะเล่นงานใครอยากจะด่าอยากจะ หาเรื่องหาราวเขาก็ทำไป แต่เราจะไปทำได้ยังไงนะ ใช่ได้ไม่คุ้มเสียมันได้ไม่คุ้ม ได้มาแต่เราเสียชื่อเสียงเสียเรื่องคดีความสู้คดีความเป็นเรื่องเป็นราวก็ขึ้นลงขึ้นศาลก็เรื่องพวกนี้ใช่ไหม แล้วมันขึ้นทีๆบ่อยๆเนี่ย มันดีที่ไหน FC พูดง่ายๆว่าเข้าทำงานไม่ได้อะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าทำงานไม่ได้เพราะทำงานเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาฝ่ายบุคคลเขาเช็คประวัติเลยนะ FC นะเช็คประวัติเลย ประวัตินี่จะเด้งขึ้นมาเลยล่ะเด้งดึงขึ้นมาเลยว่าประวัติเนี่ยคุณผ่านอะไรมามั่งคุณมีอะไรไหม ถ้าคุณมีคดีความเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาจะให้ทำทำไมใช่ไหมนอกเสียจากคุณทำงาน ส่วนตัวฟรีแลนซ์ส่วนตัว นอกนั้นอย่างอื่นคุณทำไม่ได้เลยคุณจะไปทำงานเข้าเอกชนเข้ารับราชการไม่ต้องถามเลยจบข่าวเลยเขาไม่เอา ประวัติมันเยอะไงเยอะด้วยมันไม่ใช่ประวัติครั้งสองครั้งไม่ใช่ประวัติโอ้โห 4-5 ครั้งเป็น10 ครั้งอย่างเงี้ย มันก็เยอะไปไง เพราะฉะนั้นเขาไม่เอาหรอก ในแบบนี้ มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่แนวพูดเรียนง่ายๆ ใช่ครับผมนะตามนั้นเลย FC นะ งานนี้นี่พูดง่ายๆว่าโอ้โหลำบากแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเห็นก็ตัดสินนะครับ FC ว่าแพทย์ นะครับ แพทย์อะไรนะแพทยสภาเหรอ เขาตัดสินแล้วว่าเขาลงโทษแล้วว่าหมอทั้ง3ท่านนะครับที่ให้ ที่ดูแล อดีตท่านนายกนะครับ ก็ได้ถูกลงโทษ นะเห็นไหมถูกลงโทษความผิดทั้ง3คนเลย ว่าเป็นความผิดจริงมีความผิดจริงเห็นไหม ก็คือปกป้องไง ก็จะเกิดแบบนี้ ถ้า3คนนี้ผิดแพทย์3คนนี้ผิดใช่ไหมก็คิดเอากันแล้วกันว่าอดีตท่านนายกพรุ่งนี้เนี่ยจะเหลืออะไร นะเขารู้แล้วว่า ยังไงก็ถูกตัดสินแน่ๆถูกไหม เพราะว่า3คนนี้โดนแล้วไง <laughs> แพทย์3คนนี้โดนแล้วไงเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้แอดพูดได้เลยนะครับเขาจะตัดสินยังไงเนี่ย ก็รู้ๆกันอยู่ว่ายังไงก็ต้อง ตัดสินนะครับลงโทษแอดว่าอย่างนั้น แล้วแกจะยอมให้ถูกลงโทษไหม ใช่ไหม ป่านนี้แอดว่านะเขาเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้วไปหาเพื่อนแล้ว <laughs> ข้ามโอ้แต่ว่าตอนนี้ไปช่องทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างยากนะบอกตรงค่อนข้างยากเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าชายแดนเนี่ยมันไม่เหมือนเก่าแล้วถูกไหมแต่ก่อนเนี่ยมันยังข้ามไปได้มาแบบอย่าง ไร้ร่องรอยตอนนี้มันไร้ไม่ไร้ร่องรอยเพราะว่าโอ้โหทหารเต็มเลย ตามชายแดนเนี่ยทหารเต็มเลย นะ คุณจะไปหากันง่ายๆมันไม่ได้แล้ว FC งานนี้นะแอดไม่รู้จะออกลูกหัวก้อยแล้วนะ จะไปด้วยวิธีไหนไม่รู้ แต่แอดกล้าพูดเลยว่าเขาไม่ยอมหรอก เขาไม่ยอมติดแม้แต่วันเดียวอ่ะ เห็นไหมเขาต้องหาทางไปอาจจะขุดรูนะครับ <laughs> ขุดหลุมไปนะครับ FC นะ มีโอกาสนะครับแอดพูดได้เลยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงเลย โอกาสที่จะลี้ สวัสดีบับเบิลบี้นะครับ นะโอกาสที่จะไปแบบแอดพูดเมื่อคืนเนี่ยโอกาสที่จะไปเนี่ย มีสูงเลย เพราะถ้าไปข้ามไปได้ปุ๊บเนี่ยสบายเลยไปที่ไหนก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้เขาก็ถือสัญชาติเยอะเหลือเกินเนี่ยช่วงนี้ สัญชาติก็มีเยอะ เห็นไหมคนก็มีตังค์ ชัดเจนไหม FC มันเด่นชัดอยู่แล้ว นี่แหละ เราก็จะได้เห็นกันราคานี้นะครับ FC ว่ายังไงนะครับ กฎหมายจะเอาผิดเขาได้ไหม นะกฎหมายนะก็ถือว่าใช้ได้แหละศักดิ์สิทธิ์แหละแต่ว่าคนที่จะทำตามกฎหมายนั้น เขาจะยอมให้ทำหรือเปล่าเนี่ยนะคือประเด็นนะ